ภาษาอังกฤษนี่พอได้ไหม
ได้ดิ
ยังกล่อง
อะ box
แล้วสองกล่องล่ะ
ก็ box box ไง ว้ายเป็นหมา <laughs> อ้าว งั้นถามบ้าง และ sandbox ล่ะ
โอ้โหใครก็รู้ปราสาททราย
เฮ้ยเดี๋ยว ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ แต่นี่คือ 5 เกมแนว Sandbox ที่ Thailand Game Show แนะนำให้หามันเล่น ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็มาทำความรู้จักกับเกมแนว Sandbox กันก่อนว่ามันคืออะไร จริงๆ นิยามมันเนี่ยเข้าใจไม่ยากความหมายเนี่ยก็ตรงตัวนะครับ คือกระบะทรายในสนามเด็กเล่นที่ผู้เล่นทรายตรงนั้น จะทำอะไรก็ได้ตามแต่ที่เราต้องการ ซึ่งหากมาใช้กับแนวเกมก็จะหมายถึงเกมที่ให้อิสระกับผู้เล่นที่จะทำอะไรก่อนหลัง หรือจะไม่ทำอะไรที่เกมให้มาเลยก็ได้ โดยที่ตัวเกมจะไม่มาบังคับให้ผู้เล่นว่าห้ามทำหรือไม่ควรทำแต่เกมสามารถให้เรามีอิสระในการเล่นจนกว่าเราจะพอใจแล้วค่อยไปเนื้อเรื่องหลัก หรือจะไม่เล่นเนื้อเรื่องหลักเลย แต่เล่นในแบบของเราก็ทำได้ หรือเกมที่เล่นจบแล้วก็ยังสามารถเล่นต่อไปได้เรื่อยๆ ไม่มีอะไรมาบังคับ ซึ่งเกมแนว Sandbox สามารถเป็นเกมแนวไหนแบบใดก็ได้ไม่จำกัด สรุปง่ายๆ คือถ้าคุณไม่สนใจเนื้อเรื่องแต่อยากอยู่ในโลกของเกม และทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการและเกม ก็ให้อิสระคุณให้ได้ทำสิ่งนั้น นั่นก็คือเกมแนว Sandbox นั่นเอง ไป เริ่ม คือถ้าพูดถึงเกมแนว Sandbox แล้วไม่มีเกมนี้เนี่ยก็อย่าไปทำมันเลยวิดีโอเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาก่อน เรียกได้ว่านี่คือต้นแบบของเกมแนวนี้เลยก็ได้แหละนะครับ เพราะตัวเกมเนี่ยจะให้อิสระกับเราในการทำทุกอย่างที่ทั้งเป็นไปได้และก็เป็นไปไม่ได้ เท่าที่เราคิดออกให้เกิดขึ้นจริงบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ โดยตัวเกมนั้นเนี่ยจะมีวัตถุดิบมาให้เราใช้ตั้งแต่ตัวละคร สิ่งของระบบการเคลื่อนไหว การอ้างอิงแสงเงา การตกกระทบของสิ่งของไปจนถึงฉากต่างๆ มาให้เรา เพื่อสร้างเกมภาพยนตร์ไปจนถึงการปรับแต่งทำอะไรในนี้ก็ได้ ชนิดที่ว่าตัวเกมเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอะไรบ้างที่คุณทำไม่ได้ แถมเมื่อทำออกมาแล้วเนี่ยก็ยังสามารถเอาสิ่งที่ทำไปให้คนอื่นดูหรือว่าเล่นได้อีกด้วย เรียกว่าเกมนี้เนี่ยตรงกับความหมายของคำว่า Sandbox ที่สุด ใครสนใจก็ลองไปหามาเล่นดูนะครับ แอดละโคตรชอบเลยเพราะคันเนี่ย <laughs> ไม่ต้องบอกนะว่าหาขนาดไหน
อย่าโย
เกมที่ 2 just die already ถ้าพูดชื่อเกม just die already เชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันแล้วนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่าเกมนี้เนี่ยมาจากทีมพัฒนาเดียวกันกับที่สร้างเกมแพะบ้าอย่าง Goat Simulator น่าจะร้องอ๋อกันเลยทีเดียว แถมตัวเกมเนี่ยยังมีรูปแบบที่คล้ายกัน แต่เปลี่ยนจากแพะบ้าหน้าตากวนๆมาเป็นตายายที่ดุดมาจากสถานรับเลี้ยงคนชรา เพื่อมาสร้างความวุ่นวายให้กับผู้คนแบบเดียวกันกับที่แพะบ้ามันทำแต่เกม Just Die Already เนี่ยจะมีกราฟิกที่สวยงามกว่า แถมฉากยังมีมิติมากกว่า มีผู้คนเดินไปเดินมาที่ก็ไม่ได้ยืนเฉยๆแบบใน Goat Simulator และในเมื่อตัวเกมเป็นแนว Sandbox ที่ให้อิสระขนาดนี้ตัวเกมเนี่ยก็มีภารกิจให้เราทำเพื่อได้ของในการแกล้งคนที่มากขึ้น หรือถ้าคุณไม่สนใจภารกิจจะเล่นแค่แกล้งคนอื่น หรือเดินชมเมืองก็สามารถทำได้ แถมยังมีโหมดออนไลน์ให้เล่นพร้อมกับเพื่อนๆอีก 4 คนมาช่วยกันป่วนเมือง ตัวเกมเนี่ยวางจำหน่ายบน PlayStation 4 Xbox One Nintendo Switch และ PC เอาเป็นว่าใครที่เบื่อเกมแพะบ้าก็มาเล่นคุณตาคุณยายมหาปลัยนี้กันได้นะครับผม เกมที่ 3 ซีรีส์ The Sims ถ้าพูดถึงเกมแนว Sandbox เกมแรก ๆ ที่หลายคนนึกถึงเนี่ยก็ต้องเป็นซีรีส์ The Sims อย่างไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับ เพราะเกมในซีรีส์นี้เนี่ยคือหนึ่งในเกมแนว Sandbox ของแท้ที่จะให้อิสระกับผู้เล่นแบบไม่มีอะไรมาบังคับให้เราว่าต้องทำอะไรยังไง เราจะจับซิมถ่วงน้ำเผาไฟลบห้องน้ำ <coughs> ในแบบที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเพศหรือว่าอายุหรือว่างานการ ไปจนถึงเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ก็เอาเป็นว่าใครที่เบื่อชีวิตจริงแล้วอยากจะไปพักผ่อนกับอะไรที่สนุกสนุกแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก เกมซีรีส์ The Sims คือเกมที่เราอยากแนะนำครับ Rosebud Motherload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  เกมที่ 4 ซีรีส์ Animal Crossing ถ้าหากว่าคุณเป็นสายสบายๆ ไม่รีบร้อนไม่ต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดหรือว่าเดินทางไปไหนไกลๆ เราก็มีเกมแนว Sandbox ที่น่าสนใจอย่าง Animal Crossing มานำเสนอ โดยเกมนี้เนี่ยจะให้เรารับบทเป็นตัวเราเองที่จะต้องไปอยู่ในสถานที่ต่างๆ ซึ่งในแต่ละภาคก็จะให้เราไปอยู่ในสถานที่ซึ่งต่างกันออกไป อย่างในภาคล่าสุดเนี้ย Animal Crossing New Horizons ก็จะให้เราไปอยู่บนเกาะที่สามารถทำอะไรก็ได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งบ้านทำสวนเดินเล่นตกปลาจับแมลงหรือพัฒนาเกาะตามแต่ที่เราต้องการ ซึ่งตัวเกมมีภารกิจก็จริง แต่เราจะทำตอนไหนหรือไม่ทำก็ได้ตามแต่ที่เราต้องการ อีกทั้งยังมีโหมดออนไลน์ให้เล่นกับเพื่อนๆที่จะเชิญพวกเขามาที่เกาะของเราหรือว่าไปเที่ยวเกาะคนอื่นก็ได้ ส่วนใครที่ไม่มีเครื่อง Nintendo Switch ก็มีภาคมือถืออย่าง Animal Crossing Pocket Camp ให้ไปโหลดเล่นกัน ตัวเกมจำลองมาจากภาคหลักครบชุดนะครับ แต่ก็อาจจะขาดบางระบบที่มีในภาคใหม่ไปบ้าง แต่เล่นแล้วเนี่ยสนุกถูกใจไม่แพ้กันแน่นอน เกมที่ 5 Minecraft ปิดท้ายกันกับเกมแนว Sandbox ตัวพ่อของวงการเกมที่ถ้าไม่เอาเกม Minecraft มาพูดถึงในวิดีโอนี้เนี่ยก็คงจะขาดความสมบูรณ์ไปในทันที เพราะเกมนี้คือหัวใจหลักของเกมแนว Sandbox ที่ให้อิสระกับผู้เล่นที่จะทำอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ โดยตัวเกมเนี่ยจะมีโหมดต่างๆ ให้เลือกเล่นมากมาย ทั้งแบบเล่นตามเนื้อเรื่อง โหมดเอาชีวิตรอดไปจนถึงโหมดที่ให้อิสระเราในการสร้างสิ่งต่างๆ หรือจะเดินไปเรื่อยๆในโลกของ Minecraft ได้แบบไม่รู้จบก็ทำได้ จนหลายคนเนี่ยพยายามจะหาจุดสิ้นสุดของเกมนี้ที่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนของแมปใครที่ชอบความเรียบง่ายแต่ใส่ความคิดจินตนาการที่สมกับเป็นเกมแนว Sandbox ก็ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวเกมมีแทบทุกเครื่องในตลาดแถมเล่นได้ทั้งเด็กเล็กจนไปถึงผู้ใหญ่ และคุณก็จะรู้ว่าเกมง่ายๆเกมนี้สนุกแค่ไหน